สวัสดีครับลูกค้าสลามอะลัยกุมครับวันนี้ผมได้น้องใหม่มา2คันนะครับ แคมรี่ปี 2013 นะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้ พร้อมใช้นะลูกค้าภายในสวยมากนะครับ ข้างในเป็นสีเบจนะลูกค้าเดิมหมด นะเดิมภายในเดิมสวยลูกค้า ปี 2013 นะแคมรี่ ปี 2013 ตัวนี้มีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ นะ รถสวยครับเบาะสีครีม วิได้สีเทามาคันครับ กับสีบอลเงิน รถสวยๆพร้อมใช้นะครับรถจอดอยู่ที่รถบ้านเฮงๆ2ถนนกัลปพฤกษ์บางแคใครสนใจก็โทรมาได้นะครับทักได้นะครับ 0906247414 นะครับ ตัวนี้เรา ได้มาสดๆร้อนๆเลยเอาไปลูกค้าเอาไปใช้ 295,000 บาทครับ2คันนี้นะ เดี๋ยวดูรอบๆกัน ดูพร้อมครับ2คันเนี่ยผมเพิ่งได้มาครับ นี่ก็บ่ายแล้วนะ ไปเอามา2คันเลยวันนี้ ยอมเสียค่าแท็กซี่ไปหมดไป เกือบ 2,000 เนี่ยโหวิ่งไปเอามาครับรถบ้านนะอยู่ดอนเมือง รถสวยจัดทรงมาเรียบร้อยนะครับสีบอลเงินนี่จัดทรงมาเรียบร้อย แม็กใหม่นะยางใหม่ รถเดิมนะครับสีไม่ต้องทำนะครับตามสภาพเห็นได้เลยครับ รถสวยพร้อมใช้ครับลูกค้าคันนี้แคมรี่ปี 2013 295,000 บาทครับใครสนใจก็โทรนะครับ 0906247414 นะครับ ตัวนี้รถสวยจริงครับสภาพมาเดิมๆนะครับขายตามสภาพเลยนะครับลูกค้าคนใดสนใจโทรได้จัดไฟแนนซ์ได้นะลูกค้า นี่จัดได้ 300,000 กว่าแล้ว สนใจโทรทักมาเลยครับ 0906247414 นะครับรถจอดอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์บางแค รถบ้านในเฮง2นะครับยังรับรถเทิร์นอยู่นะลูกค้า มีรถเก่ามาเทิร์นก็มาดูไมล์กันว่าไมล์เท่าไหร่ add ไลน์ไว้แล้วก็ส่งสำเนากับรูปถ่ายมานะครับเราได้มา2คันวันนี้ ปี 2013 นะฝากด้วยนะครับค้าฝากด้วยครับสลามอะลัยกุมครับ